สวัสดีครับสวนเกษตรบ้านดอนนะครับ วันนี้เราจะมา เก็บไข่ไก่กันนะครับ ก็ มาออกันเต็มเลยครับพอ นี่ครับไก่ไข่ เบียดกันครับ พอจะเข้า นี่มาออเต็มเลยครับวิ่งตามเลย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าข้างในก่อนนะครับ ดูครับ ไม่ยอมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าข้างในก่อนนะครับ นี่ครับดูครับไม่ยอมถอยเลย อะไรจะขนาดหน้า วางของก่อน จ้าจ้า จ้า เชิญหลบก่อนครับ ดูครับ ไม่ยอมไปไหนเลย ล้อมแข้งล้อมขา ดูครับ ดูครับล้อม ไม่ยอมให้เดินเลย ขอทางหน่อยจ้า คุณแม่ทั้งหลายขอทางหน่อยค่ะ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บไข่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ จะเก็บรอบแรก ก็ยังมีฟักอยู่นะครับนี่ครับ ก็ที่กำลังฟักอยู่ใช่ไหมครับ นึกว่าจะมาให้อาหารนะครับ เดินตามเข้ามาเป็นขบวนเลยครับ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่กันนะครับว่าได้เยอะหรือเปล่า นี่ครับรังแรก ฟางนี่มันไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าพอใส่ไปเขาก็จิกออกนะครับฟางดู ไม่มีฟางเขาก็ไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในกัน ว่าไข่ เนี่ยครับ นี่ กับพื้นนี่ก็มีนะครับดูครับ ไข่กับพื้นจะมีอยู่ตัวนึง ประจำครับเขาจะไข่กับพื้นประจำอยู่ตัวนึง นี่ครับ เอาฟางมาใส่แล้วนะครับแต่ว่าเขาจิกออกหมดครับตัว ไม่ค่อยมีฟางเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไก่ที่เลี้ยงของใครเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เขาจิกออกหมดครับ จิกก็จะมาอยู่ข้างล่างหมดครับฟาง เราเก็บไข่กันนะครับ ใจเย็นๆลูก ดูดิ ดูครับ เขาไม่ยอม เห็นไหมฮะ อุ้ยมันสู้นะครับ เก็บไข่ครับ เนี่ยไปไหนเขาก็จะเดินตามอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ไก่เหลืออยู่ประมาณ 94 ตัวนะครับตายไป6ตัวแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรตายเหมือนกันนะครับเราก็ไม่แน่ใจ เชิญหลบก่อนค่ะ นะครับ แล้วเขาก็จะเลือกไข่เฉพาะ บางรังนะครับที่มีไข่เยอะอย่างพวกอันเนี้ย เขาก็จะไข่แค่รังละ ไม่กี่ตัวนะครับ ไม่กี่ใบนะครับ รังหนึ่งรังหนึ่ง แล้วเขาก็จะอย่างเงี้ยครับเกะกะมากเลย ไข่ก็ขายได้ตลอดนะครับวันนี้ก็มีสั่งเข้ามา2แผงนะครับวันหนึ่งก็ตอนนี้ 75-80 ฟองนะครับต่อวัน ไก่94 ตัวนะครับ อย่าสิจ๊ะ ไม่เอาสิจ๊ะอย่ามาเกาะจ้าเดี๋ยวไข่แจกจ้า ทำโอ้โหดูดิ มันทำไม่ถูกนะจ๊ะ ลงไปรังเลยจ้า ดูครับเขาไม่ยอมหลบนะครับ เขาก็จะเป็นแนวเนี้ยครับ ลงไปข้างล่างก่อนไม่ยอม นี่ตัวนี้ก็ไข่เลยนะครับ ขอไข่หน่อยครับ จะเก็บไข่นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับเก็บไข่ไป ไข่ก็เริ่มใบใหญ่ขึ้นแล้วนะครับจากแรกๆที่ว่าใบเล็ก ก็จะมีไข่แฝดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวันนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะไข่แฝด มีอีกไหม หมดแล้วนะครับ หมดเลย เนี่ยครับรังนี้จะเยอะครับ รังไหนที่เขาไข่เยอะครับจะไข่ อยู่รังนั้นนะครับ อย่างรังอื่นเนี่ยครับก็จะไม่ค่อยมีนะครับ รังพวกนี้ก็คือมี 2-3 ใบ 2-3 ใบหมดเลยครับอย่างรังเนี้ย ใช้ตะกร้าเก่าๆมาทำนะครับ เฉพาะรังนี้รังเดียวก็10 กว่าใบนะครับ เขาก็จะร้องครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็จะหนวกหูหน่อย เนี่ยครับ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้รู้สึกจะไม่มีนะไข่แฝดถ้าไข่แฝดมันจะยาวๆนะครับ แล้วไข่แดงอ่ะจะอยู่ข้างใน ในรูปนั้นเราเคาะตอกออกมาใส่จานนะครับจะมีไข่แดง2ใบนะครับข้างใน จะมีอยู่ตัวหรือ2ตัวนะครับที่เขาออกประจำนะครับ ไข่แฝด มีทุกวันครับแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่ามีเปล่า บางวันก็ไม่มีนะครับบางวันก็มีมา2ใบเลยไข่แฝดก็ไม่ได้ขายนะครับ ส่วนใหญ่จะ ไข่แฝดก็จะเก็บไว้กินเองครับ นี่ครับเยอะมากครับรังเนี้ย10 กว่าใบเลยครับลองดู เขาไม่ยอมให้ <laughs> เนี่ยครับ ก็จะมีใบเล็กบ้างใบใหญ่บ้างนะครับนะครับ ก็เทียบกันดู เนี่ยครับ ความแตกต่างนะครับ หมดแล้วนะครับ เราก็จะไปแล้วก็มีรังริมนู้นนะครับที่เขานอนอยู่รังนี้ก็จะไข่เยอะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเก็บอีกทีช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็ได้ไม่เยอะครับประมาณ10ใบ5ใบ10ใบ5 ถึง 10ครับ เขาจะไข่ช่วงนี้เยอะครับ ก่อนเที่ยงประมาณนี้ครับ ไม่เอาสิ คุณมาเกาะอย่างนี้มันก็ จะล้มไง อันนี้ก็ หมดเลยไข่ นี่ค่าอาหารคุณทั้งนั้นแหละ มันไปตรงนู้น ดู ไม่ยอมไม่ยอม ก็เก็บต่อนะครับเนี่ยรังนี้ก็จะเยอะครับดูครับเนี่ย เขาชอบอยู่รังไหนเขาก็จะอยู่รังนั้นนะครับ รังนี้ก็คือไข่รังแรกๆที่ไข่นะครับตะกร้าอื่นนี่มีใบสองใบใบสองใบก็คือลงไม่ แล้วก็นอนแช่เลยนะครับ ตัวอื่นก็ จะไม่ได้ไข่เนี่ยครับ ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นเลยนะครับ หมดยาง เนี่ยครับ เขาเชื่องนะครับเขาไม่จิก อย่างเมื่อวานก็80 ฟองนะครับ นี่เพิ่งจะไข่นะครับยังมีเลือดติดอยู่เลย หมดแล้วมั้งหมดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จะไปรังนู้นนะครับรังนู้นจะเยอะ10 กว่าใบเหมือนกัน วันนี้รู้สึกจะไม่มีนะครับ ไข่แฝดเนี่ยครับ ว่าจะให้ดูไข่แฝด สงสัยวันนี้จะไม่มีครับ มาเก็บ เนี่ยครับ รังนี้ก็เห็นไหมครับ ถ้าเขาไข่รังไหนเขาก็ไข่รังนั้นนะครับ รังที่ไม่มีก็คือไม่มีเลย ฟางก็ เขาจิกออกหมดนะครับผมก็ใส่เรื่อยนะครับ เขาก็จิกออกจิกออก มันก็เลยทำให้แบบว่าไม่มีฟาง แล้วก็เอามาใส่เขาก็จิกออกจิกออกไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ที่อื่นเป็นอย่างนี้ไหมครับ นะครับฟางก็จะเกลื่อนอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยครับ จิกออกหมด หลบก่อนครับ อันนี้มีไหมโอ้นี่ก็มีนะครับนี่ครับ วันนี้ไม่เจอนะครับไข่แฝดสงสัยจะไม่ได้ดูวันนี้ ไข่แฝดไม่มีครับ หลบก่อนครับคุณแม่ เนี่ย เก็บไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับความสุขของคนเลี้ยงไก่ครับ ช่วงเวลา เก็บไข่เนี่ยนะครับ สำหรับคนเลี้ยงไก่ นะครับเดี๋ยวจะ เขาโทรมาสั่งไว้2แผงครับ ขายหมดวันต่อวันเลยนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ2แผงครึ่ง มัน75ฟองถึง80ครับ ก็ประมาณ2ตีสัก2แผงครึ่งครับวันหนึ่ง อยู่ประมาณนะครับ เมื่อเช้านี้ อาหารก็ให้ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ น้ำก็อย่าให้ขาดนะครับเนี่ยครับ เวลาน้ำหมดเราก็เติม แต่เขาก็จะเดินตามอยู่อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราเข้ามาข้างใน ก็เดินตามมาจิกขาอยู่อย่างเงี้ย ธรรมดาครับ น้ำก็จะหมดเลยเดี๋ยวเติมน้ำให้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวกลับไปนับออกไปดูนะครับว่า ได้กี่ฟองครับนี่ครับ ไข่ที่เก็บมาสักครู่นะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับ ได้ประมาณกี่ฟองนะ เราก็จะใส่ แผงไว้นะครับ เพราะว่า เขาสั่งไว้นะครับ คือเราจะไม่คัดนะครับ ผสมเลย คะ แบบคะไซส์ไปเลยครับ ก็ใส่แผงไว้เลย มันก็จะเป็นคะคะกันไปนะครับ ขน น่าจะประมาณ2แผงกว่า รอบเช้าเนี่ยครับ ก็จะเก็บประมาณเที่ยงนะครับ ให้อาหารช่วง2 โมงเช้า แล้วก็เที่ยงก็ เก็บไข่รอบแรกนะครับ รอบที่2ก็เก็บช่วงเย็นนะครับ แต่ช่วงเย็นได้ไม่เยอะนะครับ หนึ่งแผง ครับเรียบร้อย
ใบมันก็ไม่เล็ก
ได้69ฟองนะครับ2แผง กว่า นี่ครับ โอ้ น้อยหนา โอ้น้อยหนา นี่ครับ รอบเช้า69ฟองนะครับ30 30 60 2 4 6 8 9ฟอง ก็ประมาณนี้ครับไข่
ใบไม่เล็กนะเนี่ย
ก็เดี๋ยว คะนะครับมันก็มีเละมั่งใหญ่มั่งคะไปนะครับ
มีเล็กมั่งใหญ่มั่ง แต่เล็กก็น้อยแล้วชักน้อยอ่ะ
ใบใหญ่ เดี๋ยวมีคนมาเอานะครับสั่งไว้2แผงพอดีเลย ขายหมดทุกวันครับ ไม่เหลือไม่พอขาย ก็ประมาณนี้ครับ
นี่เขาก็สั่งไปแล้วนะ
ครับ อันนี้จะมาดูไข่แฝดนะครับนี่ อันนี้คือไข่แฝดนะครับ รู้ได้ยังไงว่าไข่แฝดก็ใบมันใหญ่มากครับดูแล้ว นี่ครับใบใหญ่มากครับ ใบเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเขาจะตอกให้ดูนะครับว่าแฝดหรือเปล่านะครับ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามือเดียวนะครับ เคาะก่อนนะครับ นี่ครับ จะมีไข่แดงอยู่ข้างใน2ลูกนะครับเนี่ยครับ ใบใหญ่ครับ มือเดียวอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ แตกไหมไข่แดง เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มีไข่แดง2ลูกเห็นไหมครับ ไข่แฝดนะครับ ก็จะใบใหญ่กว่าไข่ทั่วไปนะครับ จะมีใบแดง2ใบนะครับ เจอบ่อยนะครับ ใครที่เลี้ยงไก่ก็น่าจะเจอนะครับนี่ นะครับเอามาให้ดูนะครับ จะมีไข่แดง2ใบก็คือได้กำไรครับใครซื้อไป แต่เราถ้าเกิดคนเลี้ยงไก่จะดูรู้นะครับว่าอันไหนไข่แฝดคือใบจะใหญ่แล้วก็ จะยาว ยาวใหญ่แล้วก็หนักกว่าไข่ทั่วไปดูครับใหญ่กว่าไข่เป็ดอีกนะครับ ไม่รู้ออกมาได้ยังไงครับก็จะมีไข่แดงอยู่2ฟองแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เอามาให้ดูนะครับก็เจอบ่อยนะครับบางวันก็มี2ลูกบางวันก็มีลูกนึงบางวันก็ไม่มีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไข่แฝด ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ